นี่เป็นปอกคอไม่ค่อยคิดเลย
ถ่ายไว้ก่อนเลยโอ้ถ่ายไว้ก่อนนี่วันนี้เดี๋ยว มีรายการเขามาถ่ายปล่อยโชว์เขาหน่อย
อ่า
โชว์ความ Amazing
โอเคพร้อมแล้ว
โอเคครับ
เอามาได้
โอเคมาอัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอพี่โครงผมขอดู
เยี่ยมข้อมือ เดี๋ยวข้อมือเลย
แต่อย่างน้อยมันยังใจซี่โครง
นี่ครับ มาโชว์โชว์เมื่อกี้เจ็บข้อมือเนี่ย
โอเคพร้อม
ครับมา นี่แถมนี่แถม โอเคแต่นี่แสบแสบตีน
โอเคขอบคุณมากคุณเตอร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม